ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ถึงเวลาปลดล็อกอาร์เซน่อลนำห่างสุดประวัติศาสตร์สโมสรหลังจบแมตช์เดย์ ยี่สิบ อาร์เซน่อลสร้างสถิติใหม่ของสโมสรหลังจบแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบ ของพรีเมียร์ลีกด้วยการนำรองจ่าฝูงมากถึง หก แต้ม แม้ สาม ครั้งก่อนหน้านี้จะเคยอกหักทั้งหมดก็ตาม อาร์เซน่อลมีแต้มเหนือกว่าอันดับ สอง มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรกับการเล่นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หากนับถึงตอนที่ทุกทีมเตะจบแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบ ไปแล้ว หลังจากปัจจุบันพวกเขาทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ หก แต้ม ทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าเอาชนะบอร์นมัธไปได้ก่อน สามต่อสอง เมื่อวันเสาร์ที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาจนเก็บเพิ่มเป็น สี่สิบแปด แต้ม และ หนึ่ง วันหลังจากนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำได้เพียงเปิดบ้านเสมอกับเชลซีจนแต้มขยับขึ้นมาอยู่ที่ สี่สิบสอง คะแนน สาม ครั้งก่อนหน้านี้ที่อาร์เซน่อลนำเป็นจ่าฝูงตอนจบแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบ คือฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม ที่เคยนำเชลซี สี่ แต้ม ซีซั่น สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด ที่นำหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สอง คะแนน และฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ที่เคยทิ้งห่างแมนซิตี้ ห้า แต้ม อย่างไรก็ตามไม่มีครั้งไหนเลยที่ไอ้ปืนใหญ่จบลงด้วยการได้แชมป์ โดยฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม กับ สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด ถ้วยแชมป์เป็นของแมนยูไนเต็ดขณะที่ซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เรือใบสีฟ้าได้แชมป์ไปครอง ฤดูกาลที่อาร์เซน่อลนำเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกหลังจบแมตช์เดย์ที่ ยี่สิบ ฤดูกาล สองพันสอง ถึง สองพันสาม อันดับ สอง จบนัดที่ ยี่สิบ เชลซี แต้มที่นำ สี่ บทสรุปรองแชมป์ แชมป์คือแมนยู ฤดูกาล สองพันเจ็ด ถึง สองพันแปด อันดับ สอง จบนัดที่ ยี่สิบ แมนยู แต้มที่นำ สอง บทสรุป อันดับ สาม แชมป์แมนยู สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม อันดับ สอง จบนัดที่ ยี่สิบ แมนซิตี้ แต้มที่นำ ห้า บทสรุปรองแชมป์ แชมป์แมนซิตี้ สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก อันดับ สอง จบนัดที่ ยี่สิบ แมนซิตี้ แต้มที่นำ หก บทสรุปยังไม่ได้บทสรุป คนที่ยังไม่ใช่ เมอร์สันชักหวั่นโยเคเรส ปืนฝืดทำเฝ้าถ้วย พอเมอร์สันชักจะหวั่นใจว่าวิกเตอร์โยเคเรสหอกความหวังใหม่ของอาร์เซน่อลในช่วงซัมเมอร์นี้ อาจเป็นอุปสรรคที่ทำให้ทีมพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงท้ายฤดูกาล อาร์เซน่อลคว้าชัยชนะนัดที่ เจ็ด ติดต่อกันในวันเสาร์ด้วยการเอาชนะบอร์นมัธ สามต่อสอง จาก สอง ประตูของเดแคลน ไรซ์ในครึ่งหลัง โยเคเรสเจ้าของค่าตัว หกสิบสี่ ล้านปอนด์ลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่สนามไวทาลิตี้สเตเดียม แต่ถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนหมดเวลาครึ่งชั่วโมง โดยกาเบรียลเชซุสลงมาแทน หอกสวีดิชทำประตูได้เพียงประตูเดียวในช่วง สอง เดือนที่ผ่านมา ขณะที่ยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ด ประตูจาก ยี่สิบสาม นัด นับตั้งแต่ย้ายมาจากสปอร์ติ้งแชมป์ลีกโปรตุเกส ผมคิดว่าอาร์เซน่อลขาดตัวจบสกอร์ธรรมชาติในตอนนี้ เมอร์สันกล่าวในรายการสกายสปอร์ต โยเคเรสย้ายมาและถูกคาดหวังว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้า แต่ผมคิดว่าเขาไม่ได้เป็นเพชฌฆาตขนาดนั้น เขาไม่เคยยิงประตูง่ายๆแบบนั้นเลย เขาทำประตูได้ไม่เยอะด้วยซ้ำ และเมื่อต้องเหลือเกมอีก แปด นัดสุดท้ายกับสถานการณ์ที่ตึงเครียด คุณอาจต้องการอะไรสักอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ว่างเปล่าเหล่านั้น พวกเขาต้องการตัวจบสกอร์ธรรมชาติ และผมคิดว่าคนที่ใกล้เคียงที่สุดคือกาเบรียลเชซุส เขาอาจจะได้ลงเล่นก่อนโยเคเรส และผมคิดว่าเขาจะได้ลงเล่นก่อนไคฮาแวตเมื่อเขาฟิตกลับมานั่นคือคนที่ผมคิดว่าใช่ ระวังไว้นะปืน โลดี้ยันเส้นทางลุ้นแชมป์ยังอีกยาว โลดี้ยืนยันว่าเส้นทางเบียดแย่งตำแหน่งแชมป์กับอาร์เซนอลยังเหลืออีกยาวไกล พร้อมกล่าวว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังคงเดินหน้าต่อไปแม้จะเสมอกับเชลซีอย่างน่าผิดหวัง เอนโซ แฟร์นันเดสยิงประตูตีเสมอในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้เชลซีคว้าผลเสมอจากแมนซิตี้หนึ่งต่อหนึ่งที่สนามเอทิฮัดสเตเดียมในเกมแรกนับตั้งแต่เอนโซ มาเรสกาลาออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมทิจานี่ไรเดอร์ยิงประตูขึ้นนำในครึ่งแรกทำให้ดูเหมือนว่าผลการแข่งขันจะเป็นของเจ้าถิ่น แต่เชลซีซึ่งมีคาลัมแม็กฟาร์แลนด์ผู้จัดการทีมรักษาการคุมทีมสวมหัวใจสิงห์ฮึดสู้ยิงประตูตีตื้นในช่วงท้ายเกมทำให้เบาความหวังในการคว้าแชมป์ของแมนซิตี้ลงไป แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังเสียแต้มให้กับซันเดอร์แลนด์ก่อนเกมกับเชลซีและตอนนี้ตามหลังอาร์เซนอลทีมเต็งแชมป์อยู่หกคะแนนแน่นอนว่ามันน่าหงุดหงิดแต่สุดท้ายแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นแหละโลดี้กล่าวเราสร้างโอกาสได้มากพอที่จะชนะเกมนี้ด้วยสกอร์สามหรือสี่ประตูแต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้แหละถ้าคุณไม่ฉวยโอกาสที่มีพวกเขาก็จะกลับมาได้ดังนั้นเราต้องเรียนรู้จากเรื่องนี้ยังเหลือเส้นทางอีกยาวไกลและเราต้องมุ่งเน้นไปที่เกมต่อไป ครึ่งแรกเราเล่นได้ยอดเยี่ยมมากยิงได้สามหรือสี่ประตูแต่ในครึ่งหลังเราเสียบอลง่ายๆลืมวิธีการเล่นในแบบของเราไปและพวกเขาก็ควบคุมเกมได้บางครั้งเมื่อเราตั้งรับอย่างเดียวพวกเขาก็อาจจะทำอะไรได้ไม่มากแต่ก็ได้ผลเสมอมายังเหลืออีกยาวไกล ทุกครั้งที่มีผู้เล่นบาดเจ็บทีมก็เสียสมดุลไปหมดแต่แน่นอนว่าทีมต้องปรับตัวมันไม่ใช่ข้ออ้างเรามีผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากพอที่จะลงเล่น แต่ในครึ่งหลังเราพลาดท่าไปหน่อยเราต้องเดินหน้าต่อไปเรามีเกมต่อไปกับไบรตันในบ้านและเราต้องชนะเราทราบดีว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลดังนั้นเราต้องเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆมิเกล อาร์เตต้าถูกดึงเข้าไปพัวพันกระแสรูเบน อโมริมหลังตำนานแมนยูออกโรงแสดงความเห็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลายเป็นทีมที่ต้องมองหากุนซือคนใหม่อย่างกระทันหันริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ้างว่ามิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมอาร์เซนอลอาจพิจารณารับงานแทนรูเบน อโมริมที่เพิ่งถูกปลดออกจากตำแหน่งแม้กุนซือชาวสเปนจะไม่มีวันพูดออกมาตรงๆก็ตาม ปีศาจแดงยืนยันการแยกทางกับอโมริมเพียงหนึ่งวันหลังจากกุนซือวัย สี่สิบ ปีระเบิดอารมณ์ใส่สื่อที่เอลแลนด์โรดโดยวิจารณ์ทั้งฝ่ายสเกาติ้งของสโมสรเจสันวิลคอกผู้อำนวยการกีฬารวมถึงไม่พอใจกับการถูกเรียกว่าเฮดโค้ชแทนที่จะเป็นผู้จัดการทีม ดาเรน เฟลตเชอร์อดีตกองกลางแมนยูไนเต็ดและปัจจุบันเป็นผู้จัดการทีมรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จะทำหน้าที่กุนซือชั่วคราว ระหว่างที่สโมสรแชมป์ลีกอังกฤษ ยี่สิบ สมัยกำลังมองหาตัวแทนของอาโมริม โดยมีชื่อของชาบี้ เอร์นันเดส โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ และเอนโซ มาริสกาที่เพิ่งว่างงาน ถูกมองเป็นแคนดิเดต อย่างไรก็ตามเฟอร์ดินานด์ได้เสนอชื่อเพิ่มเติมรวมถึงอาร์เตต้าด้วย อูไน เอเมรี่คือคนที่พร้อมจะกระโดดคว้าโอกาสนี้ทันที เฟอร์ดินานด์กล่าวในช่อง YouTube รายการ Rio Ferdinand Presents เป๊ป กวาร์ดิโอลาเป็นผู้จัดการทีมคนเดียวในลีกที่ผมคิดว่าจะพูดว่าผมพอใจกับที่ที่ผมอยู่มีความสุขดีและไม่จำเป็นต้องไปไหน อาร์เตต้าจะไม่มีวันพูดมันออกมาและจะไม่พูดต่อหน้าสื่อแน่นอน แต่ผมบอกได้เลยว่ามิเกล อาร์เตต้าจะนั่งคิดพิจารณาเรื่องนี้แน่ๆ อาร์เตต้าเข้ารับงานคุมอาร์เซนอลตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า และต่อสัญญาออกไปอีก สาม ปีในปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันพาทีมปืนใหญ่นำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกโดยทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึง หก คะแนนกุนซือวัย สี่สิบสาม ปีมีความฝันที่จะพาสโมสรเก่าคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ฤดูกาลไร้พ่าย สองพันสาม ถึง สองพันสี่ เฟอร์ดินานด์เผยสังเกตเห็นความผิดปกติของอาโมริมทันที เฟอร์ดินานด์ยังแสดงความเห็นถึงช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์ระหว่างอโมริมกับแมนยูไนเต็ดเริ่มร้าวฉาน โดยเล่าถึงการพูดคุยระหว่างเขากับกุนซือรายนี้ ซึ่งไม่ใช่บรรยากาศที่อบอุ่นหรือเปิดใจเหมือนที่ผ่านมาครั้งล่าสุดที่ผมไปที่นั่นผมรู้สึกได้ทันทีว่าเขาดูเย็นชาและแตกต่างจากที่ผมเคยเห็นมาก่อน เฟอร์ดินานด์อธิบาย พอมองย้อนกลับไปผมคิดว่าสิ่งต่างๆเริ่มก่อตัวตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสแล้ว มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นชั่วข้ามคืนในแง่ของบทสนทนากับผู้บริหารและความรู้สึกของเขาที่มีต่อสโมสร ความเย็นชาที่ผมเห็นในงานแถลงข่าวสองครั้งหลังสุด ผมเห็นมาในตัวเขา บรรยากาศในสนามซ้อมกับนักเตะดูโอเค แต่เขาดูห่างเหินไปเล็กน้อยอโมริมอำลาแมนยูไนเต็ดโดยทิ้งทีมไว้ในอันดับ หก ของตารางมี สามสิบเอ็ด คะแนนเท่ากับเชลซี โดยปีศาจแดงทำแต้มหลุดมือถึง สาม จาก สี่ นัดหลังสุด แพ้แอสตันวิลล่า หนึ่งต่อสอง และทำได้เพียงเสมอวูฟแฮมตันและลีดยูไนเต็ด หนึ่งต่อหนึ่ง โปรแกรมถัดไปแมนยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนเทิร์ฟมัวร์พบกับเบอร์ลี่ในคืนวันพุธนี้ ภายใต้การคุมทีมของดาร์เรน เฟลตเชอร์ในฐานะกุนซือชั่วคราว ห้า นักเตะยอดเยี่ยมประจำศึกพรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบ จัดอันดับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบหก เดินทางมาถึงโปรแกรมเต็มสัปดาห์แรกของปี โดยเกมวีคที่ ยี่สิบ เต็มไปด้วยดราม่าและความเข้มข้นตามคาด แม้ข่าวการปลดลูเบน อาโมริมออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลายเป็นพาดหัวหลัก แต่ในสนามยังมีความบันเทิงอีกมากมาย อาร์เซนอลเป็นทีมเดียวจากบิ๊กซิกที่คว้าชัยชนะ แอสตันวิลล่ากลับมาตั้งหลักในเส้นทางลุ้นแชมป์ ขณะที่วูฟแฮมตันคว้าชัยชนะนัดแรกในลีกฤดูกาลนี้ได้สำเร็จผลงานส่วนบุคคลอันยอดเยี่ยมของนักเตะหลายรายช่วยยกระดับเกมการแข่งขัน และด้วยข้อมูลจากฟุตม็อบเราสามารถเห็นได้ชัดเจนว่าใครคือผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในสัปดาห์นี้ ต่อไปนี้คือผู้เล่นที่ได้คะแนนฟุตม็อบสูงสุดในพรีเมียร์ลีก จี ดับเบิลยู ยี่สิบ อันดับหนึ่ง อีกอร์ เตียโก เก้าจุดหก นับตั้งแต่เดือนธันวาคมมีเพียง สองผู้เล่นเท่านั้นที่ทำแฮตทริกในพรีเมียร์ลีกได้ และทั้งคู่เป็นกองหน้าของเบรนท์ฟอร์ด อันดับ สอง เดแคลน ไรซ์ เก้าจุดหนึ่ง มีข้อกังขาเกี่ยวกับความฟิตของเดแคลน ไรซ์ก่อนเกมเยือนบอร์นมัธในวันเสาร์ แต่สุดท้ายอาร์เซนอลก็ได้เห็นถึงความสำคัญของมิดฟิลด์ตัวหลักรายนี้อย่างชัดเจน เขาคือหัวใจสำคัญที่ช่วยให้ปืนใหญ่รักษาความได้เปรียบในตำแหน่งจ่าฝูง อันดับ สาม มาลิกเทียว เก้า คะแนน มาลิกเทียวกำลังกลายเป็นขวัญใจคนใหม่ของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดแนวรับที่ย้ายมาช่วงซัมเมอร์รายนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรก แม้ฟอร์มโดยรวมของทีมจะตกลงไปบ้างแต่ความแข็งแกร่งในเกมรับและการมีส่วนร่วมในเกมรุกทำให้เขาได้รับเสียงชื่นชมอย่างมาก อันดับ สี่ จอห์นแม็กกิน แปดจุดเก้า คะแนน ช่วงหลังมอร์แกนโรเจอร์และโอลิวัตกินมักจะเป็นพระเอกให้กับแอสตันวิลล่า แต่เกมวันเสาร์คือเวทีของจอห์นแม็กกิน มิดฟิลด์จอมขยันที่เป็นกำลังสำคัญของทีมภายใต้การคุมทีมของอูนาเอเมรีและมีบทบาทสำคัญในชัยชนะ สามต่อหนึ่ง เหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ อันดับ ห้า แจ็คกรีลิช แปดจุดเจ็ด คะแนน แจ็คกรีลิชเดินออกจากสนามด้วยความผิดหวังแม้จะโชว์ฟอร์มเดี่ยวได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้เบรนท์ฟอร์ด สองต่อสี่ เมื่อวันอาทิตย์ แม้ผลงานช่วงหลังจะไม่ร้อนแรงเท่าต้นฤดูกาลแต่เขายังคงสร้างจังหวะมหัศจรรย์ได้เสมอ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ